อ่าอีกแม่หนึ่งอ่ะสวัสดีครับแม่ห้อยจักบาทดีครับเนี่ย
เก้าสามจ้า
โอ้นี่สองหมื่นสามพี่น้องสองหมื่นสามเราเป็นลูกผู้ใดแล้วนี่ หูวะ
จ้ะ
เราเป็นลูกผู้ใดหูวะ
โบจ้ะ
บ่หูเนาะสองหมื่นสามพี่น้อง
แฟน
เออรอถามแฟนพะนะ สองหมื่นสามแล้วลูกจักตัวหรอพี่น้อย
แม่สาวค่ะ
อ๋อแม่สาวเนาะแม่สาวพี่น้องสนใจแม่สาวเป็นหนึ่งสองหมื่นสามพี่น้องเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะอ๋อเขาขาดต้นนี่โอ้ไปเลี้ยง แม่เดียวกับคุ้มแล้วเนาะเอาเราก็งามๆไปเลี้ยงเนาะแม่ห้อยเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
อันนี้ก็ค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หกโทรเข้ามาพี่น้องง้อ ง้อมาใส่ครับ
อยู่ราชภัฏจ้ะ
ราชภัฏร้อยเอ็ดเนาะฮู้ฮู้พี่น้องฮู้จับได้บายได้พี่น้องจับได้บายได้เอาไปจังไดก็ได้เด็กน้อยก็บายได้เอาไปเลี้ยงไปจูงซอยกันนะพี่น้องไปเลี้ยงไปจูงซอยกันอ่ะ ง่วงง่วงจัดจอกกระทรงกะโทรเช็คโทรทำมันไปมันยั่งกันมันยั่งกะโทรบอกย่างๆกันไปพี่น้องง่วงง่วง